สวัสดีค่ะ ฝากติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดฝากกดกระดิ่งให้อีกนิดนึงนะคะ นิดเดียวค่ะ ไปฟังนิยายดีๆกันเลยค่ะ สวัสดีครับทุกคน ผมชื่อวิทย์ ผมไปเยี่ยมพี่สาวที่เชียงใหม่ และพี่เขย ตอนนั้นเป็นช่วงปิดภาคเรียนพอดีครับ หลังจากที่ผมไปเยี่ยมพี่สาวกับพี่เขยได้สักพัก ผมก็จะกลับกรุงเทพ ลงมาเรียนต่อช่วงเปิดภาคกลางเทอม เดือนตุลา เหตุการณ์บนรถทัวร์ ผมนั่งรถจากอาเขต มุ่งหน้าไปที่กรุงเทพ ตรงอาเขต ผมก็ได้เจอกับสาวอำเภอแม่ริม เธอมีหน้าตาที่สวยออกจะน่ารักทีเดียวครับ หุ่นของเธอบอบบางมากๆ ผมถูกใจเธอมากครับ ผมค่อยๆมองไปตามที่นั่ง ระหว่างเก้าอี้ ทั้งสองข้าง ไล่ไปถึงตั้งแต่คนขับ และก็เหมือนกับว่า ฟ้าเป็นใจ หรือประทานเธอมาครับ เพราะเธอเดินเข้ามาใกล้ๆกับที่นั่งของผม ผมก็มองเธอว่าเธอจะนั่งตรงเบาะไหน ผมลุ้น หัวใจของผมแทบแย่ครับ มันดังออกมา สุดท้ายสาวแม่ริมก็เดินเข้ามานั่งข้างๆผม และเธอก็ยิ้มให้ผมเบาๆ ผมก็ยิ้มตอบเธอเช่นกัน ไม่นานผมที่กล้าๆกลัวๆก็เอ่ยถามเธอไปว่า จะไปลงที่ไหนครับ เธอตอบผมว่ากรุงเทพค่ะ คำถามแรกได้ถามออกไป ผมก็ชื่นหัวใจขึ้นมา เล็กน้อย ที่เธอก็ยังมีน้ำใจตอบคำถามผม หลังจากนั้นเราสองคนก็ได้คุยกัน เราเริ่มคุยกันถูกคอ ไม่นานครับ อากาศก็เริ่มเย็นขึ้น เย็นขึ้น ผมรู้สึกได้ว่าเธอเริ่มหนาว ผมก็ถามเธอไปว่าหนาวหรือครับ เธอหันหน้ามาใกล้ๆกับผม แล้วเธอก็พยักหน้าให้กับผมครับ ผมเลยเจ็บจับผ้าห่ม ไปห่มให้เธอ ผมดูแล เทคแคร์เธอเป็นอย่างดี รถผ่านไปถึงนครสวรรค์ เธอก็ขยับตัวมาเบียดกับผม ผมก็ถามไปว่ายังหนาวอยู่หรือครับ เธอไม่ตอบ ผมก็เลยโอบกอดเธอเบาๆ พอผมรู้ว่าหญิงเจ้าก็มีใจให้กับผมเช่นกัน ผมก็เลยสอดแขนของผมเข้าไปเบาๆ จนเธอถึงกับสะดุ้งตัวขึ้นมา แต่หลังจากนั้น เราสองคนก็ต่างนั่งเงียบ ตั้งแต่นครสวรรค์จนถึงอ่างทอง รถจอดพักระหว่างทาง ทุกคนก็ต่างไปทำธุระของตัวเอง หญิงเจ้าก็เดินลงไป ผมก็ลงไปเช่นกัน ผมดูแล take care เธอเหมือนกับคนรัก ทั้งๆที่เราเพิ่งเจอกันเองครับ ผมได้ใกล้ชิดกับเธอมาก และผมก็แน่ใจว่าเธอก็มีใจให้ผมอย่างแน่นอน พอเธอปล่อยให้ผมได้ อะไรที่ผมอยากได้ เธอจัดการธุระของเธอเสร็จ เธอก็เดินไปดู ดูน้ำ ดูขนม เธอก็ได้ซื้อมาเยอะเลยครับ และเธอก็ยื่นให้กับผม เธอพูดว่าอยากให้วิทย์กินขนมค่ะ แต่สายตาที่เธออยากให้วิทย์กินขนมนั้น ผมรู้สึกชื่นหัวใจมากๆ เพราะสายตาช่างหวานเหมือนมดกำลังกินน้ำตาลเลยครับ ผมก็เดินถือขนมมาให้กับเธอ แล้วผมก็นึกในใจว่า วิทย์ไม่อยากกินขนมเลยตอนนี้ วิทย์อยากกิน อยากกินอย่างอื่นมากกว่า แล้วผมก็เดินตามเธอเข้าไป ตรงที่นั่ง ไม่นานทางรถก็ปิดไฟลง คนในรถต่างทยอย พากันนอนต่อ เพราะมันก็ดึกมากแล้ว ยังคงเหลือแต่ผมกับเธอ เธอยื่นน้ำให้กับผม ผมก็เปิดน้ำให้กับเธอ เราได้นั่งคุยกันสักพัก ผมก็กดเบาะลงให้เธอ พอให้เธอได้นั่งสะดวกมากยิ่งขึ้น แล้วผมก็เอาผ้าห่มมาห่มให้กับเธอ กลัวเธอจะหนาวครับ แต่จริงๆแล้ว ผมอยากอยู่ใกล้ๆกับเธอมากกว่า ไม่นาน ผมก็ค่อยๆสอดมือเข้าไป ผมรู้สึกดีมากๆ เธอก็นอนเงียบปิบ เธอต้องมีใจให้ผมเต็มๆครับ อย่างแน่นอน ผม เราสองคน ใช้ความเงียบและความมืด เก็บเกี่ยวประสบการณ์ของความสุขให้กันและกัน เธอมีประสบการณ์ไม่ใช่เล่น พอเธอลงไปนั่งแล้วก็หันหน้ามาที่ผม ผมนี่เอาผ้าคลุมตัวเธอเอาไว้ครับ ผมต้องรีบหันหน้าออกไปทางหน้าต่างทันที เพราะผมไม่สามารถจะควบคุมความรู้สึกของผมได้อีกต่อไปแล้ว สุดท้ายเธอก็หาของจนเจอครับ เธอก็ขึ้นมานั่งที่เดิม ทีนี้ เอ๊ะ ขนมอยู่ตรงไหน ผมเลยแกล้งลงไปหาขนมให้เธอบ้าง ขนมของเธอที่เธอซื้อมานั้น มันน่ากินมากเลยนะครับ เธอก็จับผ้าห่มมาห่มหรือมาคลุมตัวผมเอาไว้ ตอนที่ผมลงไปหาขนมตรงพื้น เธอก็เหมือนกันครับ เธอรีบหันหน้าออกไปทางหน้าต่างรถทันที ผมรู้สึกว่าเธอเก่งไปหมดเลยครับ ผมหาอยู่นาน เพราะผมยังไม่อยากที่จะขึ้นไปตอนนี้เลยครับ ผมอยากให้เธอประทับใจ เธอค่อยๆจับแขนผมเบาๆ แล้วผมก็ขึ้นมาครับ แต่ดูเธอจะหอบๆ เหมือนจะขาดใจ ไม่นานผมกับเธอก็ถึงกรุงเทพ พอรถได้จอดเทียบท่า ทุกคนต่างจัดเตรียมกระเป๋าและข้าวของตัวเอง ผมก็จัดการถือข้าวของให้กับเธอ และก็กระเป๋าให้กับเธอด้วยครับ ส่วนผมก็มีแค่กระเป๋าเป้ใบเดียว เราสองคนเดินลงไปคู่กัน สุดท้ายของรถเลยครับ เธอก็บอกว่าเธอจะเข้าห้องน้ำ พอเธอบอกว่าเดี๋ยวเราจะไปบ้านพี่สาวของเธอกัน ผมก็ยิ้มให้กับเธอ แล้วผมก็ยืนรออยู่หน้าห้องน้ำ อยู่ๆ ผมก็เดินไปเรียกรถแท็กซี่ นั่งรถกลับไปกลับไปที่ปิ่นเกล้าทันที ผมได้บอก ผมยังไม่ได้บอกลากับเธอเลยครับ เธอออกมา เธอคงยืนงงๆ ว่าวิทย์หายไปไหน ผมอยากไปกับเธอมากเลยครับ แต่ผมกลัวแฟนของผมจะจับได้ เพราะแฟนของผมเขารู้ว่ารถที่ผมนั่งมาจะมาถึงกรุงเทพกี่โมง ถ้าผมไปต่อบ้านพี่สาวของเธอ รับรองผมกับเธอก็ต้องต่อกันอีกยาวแน่ๆ หลังจากวันนั้นผมก็ยังคิดถึง และนึกถึงสาวแม่ริมไม่เคยลืม มันเป็นอะไรที่ดีมากครับ ระหว่างเราสองคน ถึงจะเป็นระยะเวลาสั้นๆ แต่เธอก็ทำให้ผมถึงกับตาค้าง ปากขยับ เสียงแผ่วเบาๆออกมาตามลำคอของคนที่ถูกกระทำ ผมอยากบอกกับสาวแม่ริมว่าผมขอโทษที่ไปต่อบ้านพี่สาวของเธอไม่ได้ ผมหวังว่าผมจะได้มีโอกาสเจออีกสักครั้ง ขอบคุณครับ สวัสดีครับ